เรามาดูศัพท์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องดื่มหรือหยินเลี่ยวกันนะคะ มาดูค่ะ เครื่องดื่ม ก่อนจะดูเครื่องดื่มมาดูกริยาก่อนค่ะเฮอเออเฮอนะคะเฮอแปลว่าดื่มค่ะ ตัวหนังสือตัวนี้มีปากอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะ ใช้ปากนะคะเฮอดื่ม ดื่มอะไรบ้างเรามาดูกัน ก่อนอื่นเลยค่ะ น้ำใช่ไหมคะ เราเรียนแล้วชื่ออูยีสวยเสียงสามนะคะสวยน้ำค่ะ น้ำ ดื่มน้ำเราก็จะพูดว่าเฮอสวยเฮอสวย อย่างนี้ชัดกว่านะเฮอสวยดื่มน้ำ ต่อไปชื่ออาฉา คนจีนเรียกชาว่าฉานะคะ ชื่ออาเสียงสองอาอาชานะคะชาดื่มชา ดื่มชาก็เป็นเฮอฉาใช่ไหมคะชาเขียวเรียกว่าลุยฉานะคะลุยฉา ชานมไหนฉานะคะไหนฉา ตรงนี้มีไข่มุกด้วยเจิ้นจู้ไหนฉานะคะ นมเรียกว่าหนิวหนายหนิวหนายดื่มนมเราก็พูดว่าเฮอหนิวหนายนะคะ คาเฟ่คาเฟ่กาแฟค่ะ ดื่มกาแฟเฮอคาเฟ่นะคะ กัวจื้อกัวจื้อน้ำผลไม้ค่ะ เฮอกัวจื้อดื่มน้ำผลไม้ เคอเลอร์เคอเลอร์ เฮอเคอเลอร์ดื่มโค้กนะโคลา มีศัพท์ที่เกี่ยวข้องก็ประมาณนี้ห่าวมารวมกับคำว่าเฮอห่าวเฮอก็คือดื่มดีก็คือมันแปลว่าดื่มอร่อยค่ะเครื่องดื่มชนิดนี้อร่อยอาหารนะอาหาร กินค่ะเมื่อกี้เฮอดื่มกริยากินอ่านว่าชื่อชื่อเห็นไหมคะชื่อสังเกตฝั่งซ้ายของตัวหนังสือทั้งสองตัวเป็นปากหมดเลยชื่อชื่อนะคะชื่ออะไรบ้างกินอะไร คนไทยก็จะชื่อฟ่านค่ะ ฟ่านฟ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 ่านนะคะฟ่านแปลว่าข้าวนะคะ ชื่อฟ่านนะคะกินข้าวชื่อฟ่าน ชื่ออีก เมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวบะหมี่หรือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชื่อเมี่ยนเถียวนะคะกินบะหมี่ชื่อเมี่ยนเถียว ต่อไปชื่ออีกแล้ว ชื่อโจ จือโอโจ โจก็คือโจ๊ก เราจะกินโจ๊ก เราส่วนใหญ่ไม่ใช้ชื่อโจนะ คนจีนใช้เฮอโจนะคะ เฮอโจ อันนี้ชื่อโจ ผิดนิดหน่อยนะคะ แต่ต้องเฮอโจ ชื่ออีกแล้ว เฉาฟ่านค่ะ เฉาแปลว่าผัด เฉาฟ่าน ข้าวผัด ชื่อเฉาฟ่านนะ อันนี้ก็คืออาหารต่างๆ อาหารจีนใช่ไหมคะ ติ่มซำเราเรียกว่าเตี่ยนซินนะคะ เตี่ยนซินนะคะ ติ่มซำ กินติ่มซำก็เอาชื่อมาไว้ข้างหน้าเลยค่ะ ชื่อเตี่ยนซินนะคะ ต่อไปปัวเอาเปาจื้อจื้อ น้องซาร่านะคะ ซาลาเปา กินซาลาเปาก็ชื่อเปาจื้อ ชื่อเอาเชาไม้นะคะ เชาไม้ขนมจีบ ชื่อเชาไม้ หมันโถนะคะ หมันโถ คนไทยเรียกว่าหมันโถใช่ไหมคะ ซาลาเปาไม่มีไส้นะ ชื่อหมันโถ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เตี่ยนซินนะคะ เปาจื่อ เชาไม้นะคะ หมันโถนะคะ